ในรายวิชาการงานอาชีพวันนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นั่นก็คือเกี่ยวกับการเลือกเสื้อผ้านะคะ ให้เหมาะสมกับฤดูกาลนั่นเองนะคะ ซึ่งในประเทศไทยของเราก็แบ่งออกเป็น 3 ฤดูด้วยกันนะคะ นักเรียนนั่นก็คือฤดูร้อนนะคะ จะมีแสงแดดแรงนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะคะ ต่อมาคือฤดูฝนนะคะ ก็จะมีฝนตกชุกนะคะ มีน้ำขังบ้างนั่นเองนะคะ ต่อมาคือฤดูหนาวนะคะ เป็นฤดูสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือจะมีอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็น อุณหภูมิต่ำนะคะ ที่บ้านเราอาจจะไม่ถึงขั้นหิมะตก แต่ว่าก็มีความหนาวเย็นไม่แพ้กันเลยนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องเลือกสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ให้เหมาะสมกับแต่ละสภาพอากาศนะคะ ที่มีความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่านะคะ เราควรจะเลือกสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหน ให้มันเหมาะสมกับสภาพอากาศ หรือว่าฤดูกาลแต่ละฤดูกาลค่ะ ฤดูกาลแรกนะคะ นั่นก็คือฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนนะคะนักเรียนมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวอุณหภูมิสูงมากๆเหมือนทุกวันนี้เลยค่ะ นักเรียนนะคะควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าแบบบางเบา ระบายอากาศได้ดีนะคะ สามารถดูดซับเหงื่อได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาอากาศร้อนเนี่ยเหงื่อเราก็จะออกเยอะนะคะเช่นผ้าฝ้ายผ้าลินินนะคะ จะเป็นผ้าที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาตินะคะ ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องนี้นะคะ ต่อมานะคะก็คือฤดูฝนนะคะนักเรียน ฤดูฝนนะคะจะเป็นฤดูที่มีฝนตกชุกนะคะ เรียกได้ว่าฝนตกแทบจะทุกวันทุกเวลานะคะ มีความชื้นสูง นักเรียนนะคะควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายความชื้นได้ดีนะคะ และถ้ามีความจำเป็นนะคะที่จะต้องออกบ้านในเวลาที่ฝนตกเนี่ย นักเรียนก็ควรที่จะสวมใส่เสื้อคลุมกันฝนนะคะ หรือว่ากางร่มด้วยนะคะ และนะคะถ้าแถวบ้านนักเรียนหรือบริเวณที่นักเรียนต้องการจะเดินทางไปนะคะ มีน้ำขังนะคะ นักเรียนก็ควรที่จะสวมใส่รองเท้าบูทหรือเป็นรองเท้าที่สามารถกันน้ำได้นะคะ เป็นการป้องกันเชื้อโรคที่อยู่ในน้ำต่อมานะคะนักเรียนฤดูสุดท้ายก็คือฤดูหนาวนะคะสำหรับฤดูหนาวนะคะ นักเรียนมีอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิต่ำนะคะ เสื้อผ้าที่ควรสวมใส่เนี่ยก็จะต้องเป็นเสื้อผ้าที่มีความหนานะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะต้องการความอบอุ่นอย่างมากเลยนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อมีอากาศหนาวมากๆเนี่ยเราอาจจะสวมเสื้อทับกันหลายๆตัวก็ได้นะคะ และอาจจะมีการสวมหมวกไหมพรม หรือว่าผ้าพันคอ สวมใส่ถุงมือแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความอบอุ่นนั่นเองนะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้รู้เกี่ยวกับวิธีการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับ ฤดูกาลแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 23 นะคะ ช่องด้านบนนะคะ ให้นักเรียนบอกลักษณะของเนื้อผ้าที่ควรสวมใส่ในแต่ละฤดูกาลนะคะ เช่น เป็นผ้าฝ้าย ผ้าหนา เป็นผ้าลินิน หรือเป็นผ้าแบบไหนนะคะ ช่องด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนบอกแบบเสื้อผ้าที่ควรสวมใส่ เช่น ใส่เสื้อแขนยาว หรือว่าเสื้อแขนสั้นนั่นเองนะคะ